วันนี้เรามาดู flagship store เพิ่งเปิดวันแรกเลยฮะ
Hario Coffee นะครับ เราเป็นแขกไม่ได้รับเชิญ <laughs> มามาเอง
วันนี้ลุงลุงมาเดินเล่นที่ธนิยะพลาซ่า ปรากฏว่า Hario Cafe Bangkok เขาเปิด Grand Opening Flagship Store ของเขาพอดี เป็นร้านที่มีพื้นที่ใหญ่มาก มีส่วนที่เป็นทั้ง quick bar และก็ slow bar แยกออกจากกัน การตกแต่งสวยงามน่านั่ง ลุงแอบมาดูตู้ขนมก็มีขนมน่ากินหลายอย่าง เขาบอกว่าจัดบาริสต้าตัวท็อปๆมารอให้บริการอยู่ที่นี่ ในอนาคตจะมีการจัด Brew It Yourself Workshop ด้วย เป็นการดริปกาแฟพร้อมกับเหล่าบาริสต้ามืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีมุมโอมาคาเสะ coffee เอาใจคอกาแฟ ซี โอ อี เป็นกาแฟพิเศษที่หายากมารวมกันไว้ตรงนี้ มีเมล็ดกาแฟจากทั่วโลกหลากหลายโปรไฟล์ ให้เลือกตามรสนิยม อีกไฮไลท์หนึ่งก็จะเป็น Coffee Roaster Showroom ห้องคั่วกาแฟกระจกใส ในส่วนของที่นั่งนะครับ ก็จะมีเยอะมากเลย ทั้งภายนอกและภายใน ส่วนที่เป็นระเบียง outdoor น่าจะถูกใจสาวๆ เพราะว่าเป็นมุมถ่าย Instagram แล้วสวย
ร้านสวยมาก
ฮาริโอนี่เป็น
เป็นแบรนด์กาแฟ เป็นแบรนด์เอ่ออุปกรณ์กาแฟที่ดังมาก
อืม
คนชงกาแฟก็จะรู้
วันนี้ลุงลุงเอกสั่งอะไรครับ
สั่งไซฟอนนิคารากัวไปครับ เป็นตัวเขาบอกอะไรนะ ซี พี อาร์ เหรอตัวประมูล
ซี โอ พี
ซี พี อาร์ นี่ปั๊มหัวใจอย่างเดียวพี่ อันนี้คือ ซี โอ อี ครับ
ซี โอ อี คืออะไรครับน้อง
เป็น Cup of Excellence ครับ
อ๋อ
เป็นกาแฟที่มีคุณภาพสูง คือเกรดคุณภาพที่ผ่านการ Cupping Score มา
ไม่จบ เรามีขนมมาลองด้วย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไง
ชีสเค้กชีสเค้ก
กับ strawberry shortcake
อันนี้คือชีสเค้ก
Japanese cheesecake
Japanese cheesecake อันนี้คือสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
รอให้อุณหภูมิมัน drop ลงนิดนึงแล้วก็ตอนอุณหภูมิปกติอีก
ครับ
มันจะได้รสชาติที่หลากหลายขึ้นตอนเย็น
ร้อน
ชิมตอนร้อนชิมตอนอุ่นแล้วก็ชิมตอนเย็น เย็นไม่ใช่ evening นะฮะเย็นคือ
<laughs> อุณหภูมิเย็น
อุณหภูมิเย็น อือหือไม่ได้กลิ่นเลยต้องรอก่อน
กิน กินกินเหมือนชาแบบ
ลุง
อืม
ลุงจ้อนยังได้กินอยู่ใช่ไหม
ยังได้กินอยู่ฮะยังไม่เป็นโควิด
โอเค
อ๋อ กลิ่นอ่อนๆแหละกลิ่นอ่อน
อืมมี
ลุงเอกว่าไงครับ
มี กลิ่นกลิ่นก็เหมือนชา มีแบบเปลือกไม้ แล้วก็พอซิปไปเนี่ยมันมีเปรี้ยวๆ กับ fruity fruity นิดหน่อย อร่อยอร่อย
ๆลุงจ้อนจะลองชิมคำแรก
อันนี้มันจะออก herb หน่อยนะครับมันจะออกสมุนไพรนิดนึง
อืม ใช่ มีกลิ่นแบบเปลือกไม้ครับเปลือก
อืม
ใช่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 แล้วก็
ไม้
เหมือนตะไคร้อะครับ
กลิ่นเปลือกไม้ชัดเจนมาก
อ่า ตะไคร้เลย
ออก herbal herbal ไอ้กลิ่น coffee ขมๆไม่มีนะ กินแล้วสดชื่นดีครับ
ขอบคุณครับ
เชียร์
หอมครับ ชิมตอนร้อน ชิมตอนอุ่น
แล้วก็ชิมตอนเย็น
ยังไม่หั่นนะ
โอ้ โอ้
นะ
ดีครับ
หอมนะ
อืม
อร่อยเลยอ่ะ
ชีสเค้กเป็นไงครับชีสเค้ก Japanese cheesecake
แน่น เนื้อแน่น
อร่อยยันนิ้วเลยอ่ะ จริงๆอืม
Finger licking good เนื้อแน่นใช่ไหมครับ
เนี่ย
โฟกัสกันครับ กินชีสออกเยอะไหมครับชีส
อืม
เฮ้ยมันดังแล้วครับลุงม่อนก็ <laughs> สั่ง Dirty Coffee ไปกับลุงจ้อนนะครับลองดู
มาตรฐานคนละแก้ว
เออ
อันนี้ Dirty Coffee
Dirty Coffee
ผมสั่งผมสั่งแก้ว take away ไปครับ
อ๋อครับ เรากิน
เฮ้ย
Dirty ในแก้ว Take away นะเดี๋ยวต้องรอลุ้น
เออ มันก็กลายเป็นลาเต้ดีวะ
ผมก็ไม่รู้นะผมจะสั่งแก้ว take away ก็ยังโอเค
ผมยังไม่ซูมมานะครับเตรียมตัวนะครับหนึ่งสองอึ๊บ
ครับ
อ้าวก็ยังสวยงามอยู่ใช้ได้
สวยงามครับสวยงามครับ
แค่ไม่เห็นด้านข้างๆนั่นเอง Strawberry shortcake อร่อยมากใช่ไหมครับ
อืม เอออร่อยมาก
เข้ากับกาแฟ
แย่แล้ว
สมควรซื้อกลับบ้านผม
อีกหน่อยจะมาสตาร์อีกหน่อยมาท่านท่านในธนิยะไม่ได้มาดูกอล์ฟแล้ว
ใช่
มานั่งกินกาแฟ
หลังจากที่เราเดินดูอุปกรณ์กอล์ฟไม่ต้องไปซื้อมันแพง
เออดูเฉยๆอืม
นั่งกินกาแฟดีกว่าอืม อืม
อร่อยไม่ผิดหวัง Hario flagship Thaniya
ตอนนี้เปิดร้านซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ สองแก้วร้อยสามสิบรีบมาด่วน
ช่วงนี้โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่กินเกินเท่าไหร่นะ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาท
ได้ถุง
ไอ้กระเป๋าผ้า
เฮ้ยเขาแต่งร้านสวยมากเลยอะทำให้ลุงจ้อนอะอยากจะกลับไปทำกาแฟชงกินเองที่บ้าน ใครที่กำลังหาอุปกรณ์เครื่องมือชงกาแฟนะมาที่เนี่ยที่เดียวจบ ครบทุกอย่างจริง
เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
ครับ
ช่วงเปิดร้านลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ
เสียดายตอนลุงจ้อนบ้ากาแฟลุงจ้อนไม่รู้ว่ามันมีร้านที่ครบวงจรอย่างนี้ไม่งั้นมาจัดที่นี่ที่เดียวจบเลย ตอนนั้นนะหาซื้อใน Shopee Lazada โอ้โหกว่าจะซื้อครบนานเลย ลุงจ้อนว่านะ มันเหมือนงานฝีมืออะเหมือน hobby งานอดิเรกมันมีความประณีต กาแฟมันสนุกตอนชงนะ ตอนดื่มก็อีก process หนึ่ง
อืม
ว่างๆมากันครับ Hario Flagship Store ร้านเพิ่งเปิด เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มที่ธนิยะพลาซ่าครับ
ใช่นักกอล์ฟแบบเรานะมาเดินมาเดินดูอุปกรณ์กอล์ฟ
ใช่
ถ้าไม่เสียตังค์กอล์ฟก็เสียตังค์กาแฟ
อ่า
นะ
ลุงจ้อนลองแล้วอร่อย คนไม่กินกาแฟนะ มากินขนมก็อร่อยชีสเค้กอร่อย
เออขนมอร่อย
ใช่
ใช้ได้ครับ
เห็นด้วยเห็นด้วย โอเค เจอกันครับ
อาจารย์
เจอกันคลิปหน้าครับ
กดไลค์กด subscribe The Uncles Channel.